เปิดตัวเลนส์ Sigma แล้วนะครับในซีรีส์ เอฟ หนึ่งจุดสอง Art นะครับอีกหนึ่งตัวเพื่อยกระดับการถ่ายภาพนะครับให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของคุณนะครับโดดเด่นโดยใบอเฟรมสิบสาม ใบแล้วก็ราคาที่น่าสนใจมากๆ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเจ้าตัว Sigma 50mm F หนึ่งจุดสอง DG DN Art ตัวนี้เดี๋ยววันนี้ไปชมกันครับ ผมไม่รู้นะครับว่าในแต่ละค่ายตอนนี้นะครับเป็นอะไรกันโดยเฉพาะ mirrorless full frame นะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกค่ายนะครับทั้ง Canon Nikon Sony นะครับ ตอนนี้ก็มีเลนส์นะครับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง กันหมดแล้ว รวมตอนนี้ครับเจ้าตัว Third Party นะครับ อย่าง Sigma ก็ได้เปิดตัวนะครับ เจ้าตัว ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดสอง DG DN Art มาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้เป็นทางเลือกของทุกคน โดยเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้นะครับ จะมีทั้งเจ้าตัวเลนส์ L mount นะครับ ของไว้ใช้กับ Leica เอยนะครับ เอส แอล Sigma เอฟ พี เอยนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Panasonic L mount เอยสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งที่เฮ้ยเอามาแล้วเขาเคลมนะครับว่าเป็นเลนส์ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง ที่เบาที่สุดในตลาดที่เป็นเจ้าตัว auto focus ด้วยนั่นเองนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราดูสเปคนะครับ แล้วก็รอบตัว body ของเจ้าตัว ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง กันก่อนครับ มาดูสเปคครับของเจ้าตัวเลนส์ Sigma ตัวนี้กันเนอะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สเปคของเจ้าตัวเลนส์ Sigma ตัวนี้นะครับก็แน่นอนแหละว่าตัวนี้เป็นระยะนะครับ เจ้าตัว ห้าสิบ มิลนั่นเอง มีชิ้นเลนส์ทั้งหมดนะครับ สิบเจ็ด ชิ้นเลนส์นะครับในตัวนี้แล้วก็ สิบสอง กลุ่มเลนส์ มีชิ้นเลนส์พิเศษนะครับที่เป็นเจ้าตัว Aspherical ทั้งหมด สี่ ชิ้น ไดอะเฟรม สิบสาม ใบโฟกัสใกล้สุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับจะใส่ขนาด เจ็ดสิบสอง มิล ซึ่งเป็นขนาดเดียวกับเจ้าตัว Sigma ห้าสิบ สี่ อันนี้เป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดมากๆนะครับ ด้านหน้านะครับเคลือบนะครับในการป้องกันน้ำแล้วก็ละอองน้ำมันนะครับด้านหน้านั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ กรัมสำหรับ E mount ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า สำหรับ L mount ความยาวตัวนี้นะครับถ้าเป็นเจ้าตัว E mount อ่ะจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด เซนก็สิบกว่าเซนครับ ไม่ใช่เลนส์นะครับที่เล็กแล้วก็พกพาง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับ ตัววัสดุตัวนี้ก็ทำมาเป็นเลนส์สมกับเป็นเลนส์ซีรีส์ Art ครับ ก็มีความเหมือนกันพอสมควรนะครับกับเลนส์ตัวอื่น ตรงนี้ก็จะสามารถนะครับปรับตัวค่ารูรับแสงได้ ตรงนี้เลยก็สุดนะครับที่ เอฟ หนึ่งจุดสอง แผงควบคุมนะครับมีอยู่ตรงนี้ก็จะมี เอ เอฟ เอ อี ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการปรับนะครับ Auto Focus Manual Focus เอ เอฟ แอล นะครับแล้วก็ Click On Click Off นะครับ Click On Click Off ผมทำให้ดู สมมุติว่าเราหมุนใช่ไหมตอนนี้มันจะมีเสียง แต่ถ้าเรากด Off ไป นี่มันก็จะเวลาหมุนตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่มีเสียงแล้วนี่เลยแต่คนชอบส่วนตัวชอบให้มันมีเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่มตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งปุ่มนั่นเองครับเดี๋ยวผมให้ดูเวลาที่ไม่ได้ใส่นะครับ กับเจ้าตัว body กล้องก็จะประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้เลย ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะครับ เทียบกับ iPhone นี่ iPhone ประมาณนี้ก็สั้นกว่า iPhone นะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปดูไฟล์รูปครับที่ได้จากเจ้าตัว Sigma ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง DG DN Art ตัวนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เรามาส่องไฟล์ให้ได้นะครับจากเจ้าตัว Sigma ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดสอง DG DN ตัวนี้กันนะครับ ตัว R เนาะก็อันนี้เปิด เอฟ หนึ่งจุดสอง นะครับ ความคมความคม detail นะครับฟองฝุ่นสบายนะครับ Portrait สวยงามมากๆนะครับ มีความเบลอหลังกระจุยด้วยความ หนึ่งจุดสอง เนาะมานี้นะครับ ดูแบบเร็วๆ ดู detail ตรงนี้ก็ ซี เอ ซี เอ มีไหมมีนะครับ แต่ผมถือว่าย้อนแสงได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ จัดการได้โอเคเลยทีเดียวครับนี่ อันนี้นะครับผมไปถ่ายเจ้าตัว Aura ศูนย์เจ็ด มานะครับ นี่สีทรงสีสันเดี๋ยวผมให้ดูสีจริง ที่ได้จากเจ้าตัวเลนส์นะครับ นี่ประมาณนี้เพิ่มแสงหน่อย นี่ ดอกไม้ใบหญ้านี้เปิด เอฟ สี่ นะครับ ก็ให้ detail โอเคนะ ซูมดูไกลๆนะครับ นี่โฟกัสได้ดี detail ครบนะ โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตรงฉากหลังก็ทำเบลอได้สวยงามด้วยความ หนึ่งจุดสอง Depth of Field ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ลองถ่ายน้องหมา อันนี้ถ่ายตอนที่ผมถ่ายทำอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้ ก็เบลอนะ ดูข้างหลังเบลอดิ คือถ้าปกติถ้าอยากได้เบลอประมาณเนี้ย น่าจะต้องใช้ประมาณแบบ แปดสิบห้า นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า แต่อันนี้ก็คือไม่ต้องถอยไกลมาก เป็นประโยชน์ของเจ้าตัว หนึ่งจุดสอง เนาะว่า เฮ้ย มันเบลอจัดๆ โดยที่เราไม่ต้องถอยไกลมากนะครับ มีระยะไม่ไกลสะท้อนแสงนิดๆ นี่ อันนี้แบบเปิด หนึ่งจุดสอง ก็ยังบงเบลอได้นะครับ แม้ว่าจะเป็นระยะไกลๆ อันนี้เปิด สองจุดแปด ให้ดู detail อ่า ผมขยาย detail มา ประมาณนี้ครับ มีถ่ายรถ ถ่าย foreground นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็เบลอไปเลย อันนี้นะครับก็ถ่าย background นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเบลอๆไปเลยนะครับ นี่เบลอแบบ เฮ้ย มันเบลอจริงๆ สมเป็น หนึ่งจุดสอง มากๆครับ ถ่ายระยะไกลๆเนาะ Coffee นะครับ ร้านนี้เฮ้ยผมแนะนำเลยนะ เก้าสิบห้า Bill นะครับ อยู่ที่หัวหิน ระหว่างหัวหินกับชะอำนะครับ ไปทานกันได้ เมนูที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบ อันเนี้ยของเพื่อนผมสั่งนะครับ เป็น Dirty แต่ผมอาจจะชอบเจ้าตัว White Flower
รวมๆแล้วไฟได้จากเจ้าตัวนี้นะครับก็โอเคนะครับมีความเบลอนะครับมี bokeh ที่ดีงามมากๆนะครับให้ความคมชัดที่ดีมากๆสมนะครับกับเป็นเลนส์ซีรีส์ R นะครับจากทาง Sigma แต่ในวันนี้ครับในวันที่เรายังไม่ได้มีเจ้าตัวเลนส์คอลเลกชันนะครับก็ต้องบอกว่าขอบมืดอ่ะมันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ G Master นั่นเองแล้วก็น่าจะมีคนถามนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้เทียบกับเจ้าตัว G Master ห้าสิบ สอง G Master นะครับเป็นยังไงบ้างเท่าที่ผมได้ลองเทียบนะครับตัวเนี้ยต้องบอกว่ามันมีความกว้างกว่าเจ้าตัว ห้าสิบ G Master เพราะว่าผมเข้าใจว่าเจ้าตัว ห้าสิบ G Master อ่ะมันเอา Lens Correction นะครับไป crop ทำให้มันมีความแคบกว่านะครับนิดนึงนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวด้วยความที่ทาง Sony มันแก้ Lens Correction มานะครับก็ทำให้ตัวนี้นะครับขอบมืดมันมีความมากกว่าแล้วที่สำคัญนะครับตัวนี้เวลาที่ใช้งานอ่ะผมมองว่ามันโฟกัสนะครับเหมือนแบบผมไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ ระบบตัวเลนส์นะครับผมว่ามันช้ากว่านะครับในการแบบเอาไปถ่ายลงถ่ายรวมอะไรพวกนี้ตัวเลนส์ค่ายนะครับจะตอบโจทย์ในส่วนนี้มากกว่านั่นเองนะครับผมว่าตัวเนี้ยเวลาแบบถ่ายรวมๆมันจะมีความแบบเหมือนมอเตอร์มันโฟกัสไม่ทัน lag ๆแต่ถามว่าใช้งานได้ดีไหมนะครับใช้งานได้ดีแค่มันอาจจะนะครับจะไม่ได้เท่าพวกเลนส์ค่ายนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับเจ้าตัว ห้าสิบ mm f หนึ่งจุดสอง ตัวอื่นในตลาดนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเลนส์นะครับที่เจ้าตัวเป็นเลนส์ที่ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง ที่เบาที่สุดแล้วแหละตัวนี้เป็น E mount นะครับอยู่ที่อย่างที่บอกไป เจ็ดร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ L mount เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ห้าสิบ G Master นะครับที่ก่อนหน้านี้มันเบาที่สุดในตลาดนะครับน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กรัม อาร์ เอฟ นะครับ Canon น้ำหนักอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ Nikkor นะครับ ห้าสิบ เอฟ หนึ่ง สอง เอส นะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ กรัม หรือว่าโลนิดๆนั่นเองนะครับหนึ่งโลกับ เก้าสิบ กรัม ก็ถือว่าเออเป็น ห้าสิบ มิลที่เบาที่สุด แต่ถามว่าสุดท้ายอะครับก็ต้องเรียนกันตามตรงนะว่ามันเป็นเลนส์ที่เบาขนาดนั้นไหมก็ไม่ใช่เลนส์ที่มันเบาขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับก็อาจจะไม่ใช่ถึงขนาดนะครับที่เป็น everyday use แต่ถ้าใครเน้นเอาไปถ่าย portrait ผมว่ามีติดไว้ก็ดีนะครับสำหรับคนทั้งแบบ E mount ผมว่ายัง ห้าสิบ ห้าสิบ ซื้อไม่ซื้อก็ได้แต่ L mount ผมว่ายังไงตัวนี้นะครับก็ต้องมีเอาไว้นะครับสำหรับสาย portrait ครับราคาครับของเจ้าตัว Sigma ห้าสิบ เอฟ หนึ่ง สอง DG DN ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับก็สามารถ pre-order ได้ตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาถึง แปด เมษายนนะครับรับสินค้าในช่วงหลังสงกรานต์นั่นเองก็ที่สำคัญตัวนี้มีราคา pre-order นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ก็เพิ่มความคุ้มค่านะครับให้กับคนที่ใช้เนาะเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้นั่นเองนะครับรวมๆแล้วนะครับถามว่าเจ้าตัว ห้าสิบ เอฟ หนึ่ง สอง ผมประทับใจไหมโอเคแหละหนึ่งนะครับผมค่อนข้างจะประทับใจในความที่เป็น เอฟ หนึ่งจุดสอง อยู่แล้วยังไงมันก็เบลอ bokeh ด้วยไดอะเฟรมสิบสาม ใบยังไงมันสวยงามมากๆอยู่แล้วนะครับอาจจะมีการติดนะครับเรื่องขอบมืดนิดนึงแต่อันนี้มันสุดท้ายครับมันก็แล้วแต่คนชอบ contrast เทียบกับ G Master ผมว่าตัวนี้หนักกว่าเจ้าตัว G Master มันจะใกล้เคียงกับเจ้าตัว ห้าสิบ สี่ gm เนาะประมาณนั้นนะครับอื่นๆก็ไม่ได้ติดอะไรโฟกัสตัวนี้ถ้าถามผมใช้กับ เอ เจ็ด Mark สี่ ดีไหมใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับแต่ถามว่าเท่าเลนส์ค่ายไหมเท่าที่ผมได้ลอง test ผมว่ามันไม่เท่าเลนส์ค่ายอะประมาณนั้นสำหรับเจ้าตัวนี้ใครที่สนใจนะครับเจ้าตัว ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้นะครับก็สามารถไปจับจองนะครับได้ที่ลิงก์การสั่งซื้อนะครับใต้ description ของคลิปนี้นะครับก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนั่นเองครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้ช่อง The Peak ของผมด้วยเนาะส่วนนี้เฟิร์สขอตัวลาก่อนแล้วสวัสดีครับ